วิถีสุภาพบุรุษ
Gentleman Lifestyle ครบเครื่องเรื่องสุภาพบุรุษ เฮ้ยมันไม่จริงอ่ะมันไม่จริงนี่คนเราจะบินได้แล้วนะครับท่านสุภาพบุรุษครับคนเราจะบินได้แล้วเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมนะครับ 2558 ครับทางเว็บ The Verge นะครับได้รายงานมาว่า Arca Space นะครับได้เปิดตัว ArcaBoard แล้วครับผมเป็นอุปกรณ์ประเภท โฮเวอร์บอร์ด ครับที่ทำให้มนุษย์สามารถขึ้นไปยืนและลอยตัวอยู่บนกลางอากาศสูงจากพื้นดินถึง 1 ฟุต นานถึง 6 นาทีครับ เฮ้ยคือมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับท่านสุภาพบุรุษครับลองไปซื้อมาแล้วมาแจกลูกเพจเล่นดีไหม โอ้โหนะฮะไอตัวนี้นะครับผมมันประกอบไปด้วยพัดลมที่อยู่ข้างใต้มาเนี่ย36ตัวครับสำหรับการเป่าเพื่อให้ดันและเกิดการลอยตัวนะครับผม มันมีแรงขับเนี่ยอยู่ประมาณ272แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับเทคโนโลยีที่ช่วยในการทรงตัวนะครับแต่นอกเหนือจากนี้นะครับมันจะลอยตัวอยู่กับที่ได้เหมือนกันครับแต่ก็ยังมีข้อจำกัดคือมันไม่สามารถควบคุมให้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระณตอนนี้นะครับผมอย่างไรก็ตามครับไอตัว ArcaBoard นะครับถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมใหม่ของยานพาหนะในอนาคตครับอาจจะสามารถพัฒนาให้เคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระโอ้โหถ้ามันทำได้จริงๆนี่เหมือนในหนัง Star Wars เลยนะครับท่านสุภาพบุรุษครับสำหรับไอราคา ArcaBoard เนี่ยนะครับ ถือว่ายังสูงพอสมควรอยู่ครับอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทนะครับไปซื้อ Vios มาขับเล่นดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่คาดว่าในอนาคตเนี่ยหากถ้ามีการพัฒนาเทคโนโลยีไปก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับไอ้โฮเวอร์บอร์ดอาจจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นและราคาอาจจะจับต้องได้มากขึ้นนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านสุภาพบุรุษครับเห็นแล้วน่าเอามาเล่นเนาะเดี๋ยวนี้นะครับของเล่นดีๆบนโลกนี้มันมีเยอะมากเลยนะครับสิ่งที่ท่านสุภาพบุรุษทุกท่านและผมเองควรไปด้วยกันนะครับคือหาตังค์กันเถอะครับผมตั้งใจทำงานนะครับทำมาหากินนะครับผมเก็บเงินกันเยอะๆแล้วไว้เรานัดกันไปสังสรรค์แล้วเล่นกับไอ้พวกของเทคโนโลยีต่างๆเงี้ยกันนะดีไหมครับผมสำหรับ ท่านสุภาพบุรุษท่านไหนที่ชอบพวกเทคโนโลยีเป็นพิเศษเนี่ยลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะแอดอยากรู้จังเลยว่าท่านสุภาพบุรุษทุกท่านเนี่ยมีของเล่นอะไรเป็น gadget เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยที่ชอบเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ